สวัสดีจ้ะมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราเจอเมนูที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือตัว นี่มันคือคาราเมลพุดดิ้งค่ะ คือเรากำลังลดความอ้วนก็จริงนะ แต่เราก็อยากกินของใหม่ เราก็ต้องมีปนเปื้อนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามันคือสิ่งที่เราหมายตาอยู่จริงๆเปล่า ก็มาเลือกเลยค่ะที่ขนม นี่นะคะจริงๆด้วย มันคือพุดดิ้งคัสตาร์ดคาราเมลค่ะ ในราคา 39 บาท นะจ๊ะ ก็เรามาลองกันเลยว่ามันจะฟินเหมือนที่เขาว่ากันจริงหรือเปล่า เริ่มเลยจ้า มาแล้วมาแล้ว สายคีโตกินไม่ได้นะคะ เพราะกินแล้วอาจจะปนเปื้อนเยอะ เราเป็นสายกลางค่ะ <laughs> รอก่อนนะจ๊ะ เต็มเต็มเต็ม มาแล้วจ้า นี่ก็คือ คาราเมลนะคะพุดดิ้งคัสตาร์ดคาราเมล มีช้อนมาให้ด้วยมาดูแคลหน่อย มาดูแคลหน่อย อันนี้ถ้วยนี้กี่กรัมนะคะ 130 กรัมค่ะ ให้พลังงานอยู่ที่ 220 นะคะ น้ำตาลอยู่ที่ 22 กรัมนะคะ ก็ประมาณเกือบ 6 ช้อนชานั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งปกติแล้วผู้ใหญ่สามารถบริโภคน้ำตาลได้แค่ประมาณ 6 ช้อนชานะจ๊ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะว่ามันจะอร่อยไหมดีนะคะ ที่โรงงานเนี่ยน้องๆที่เซเว่นค่ะ ช่วยบริการจัดช้อนไว้เลย ซึ่งเราจะได้ไม่ต้องไปหยิบช้อน คือเดิมทีทรายก็ไม่สายกินพวกนี้หรอก แต่เห็นสื่อค่ะ เราก็แพ้การตลาดเราก็ต้องลองเนาะ คือถ้าเรากลัวอ้วนว่าวันนี้เรากินน้ำตาลนี่ก็คือมันเป็นคาร์โบไฮเดรตเนาะ ถ้าว่ามันเยอะแล้ว ก็คิดซะว่าตอนเย็นเราก็เน้นที่เป็นโปรตีนแทนนะคะ ไม่ควรที่จะเน้นพวกคาร์โบไฮเดรตพวกข้าวหรือขนมปังแล้วก็เน้นไปที่ ตอนถ้าเรากินอันนี้มื้อเที่ยง เราก็ไปกินโปรตีนในมื้อเย็นไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มันจะหอมนิดๆค่ะ ไม่เยอะแต่หอม ขอลองเลย นี่เห็นไหมคะ พุดดิ้ง
ส้มตำเมื่อวานเปล่า
เห็นไหม รอโฟกัสก่อนนะ เห็นไหมคะ
แล้วเลย
เนี่ย เนื้อเด้งๆค่ะ
ส้มตำเมื่อวานไม่ใช่
นุ่ม
เมื่อวานกองกินส้มตำไหมอะ
นี่ นี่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  นี่ เด้งดึงมากเลยจ้า <laughs> ข้างล่างก็จะเป็นคาราเมล อันนี้ส้มตำนะคะ ก็คนลดความอ้วนก็กินได้นะคะ อย่าไปโฟกัสมากนะ นี่ อันนี้จะเป็นคาราเมลค่ะ เมื่อกี้พุดดิ้งใช่ไหมนี่คาราเมล หอม หอมน้ำตาลไหมอะค่ะ มันไม่ได้หวานเลี่ยน แต่มันหวานกลมกล่อม อันนี้ก็อยู่ทั้งหมด 130 กรัมนะคะ ให้พลังงานที่ 220แล้วก็น้ำตาล 22 กรัม ก็กินไปเหอะ ตอนเย็นก็ค่อยลด โอเคไหม วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ